ท่านประธานสภาที่เคารพกระผมรัฐ คลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามเขต 6 อำเภอกันทรวิชัยอำเภอเชียงยืนและอำเภอชื่นชมจากพรรคเพื่อไทยขออนุญาตอภิปรายสนับสนุน ญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษากฎหมาย ระเบียบและหลักเกณฑ์เพื่อรองรับการดำเนินกิจการรังนกแอ่นของท่านสสสกุณาสารนันท์และเพื่อนสมาชิกอีก4ท่าน ท่านประธานครับ เป็นที่ทราบกันดีครับเรื่องของธุรกิจรังนกแอ่นนั้นจำแนกหลักๆได้เป็น2ประเภทนั่นก็คือรังนกถ้ำแล้วก็รังนกบ้าน แล้วก็ต้องยอมรับครับท่านประธานครับว่า ก็มีเสียงของภาคประชาสังคมนั้นมีทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยแต่โดยส่วนตัวของกระผมนั้นนะครับมีความเห็นด้วยด้วยเหตุผลหลักๆอยู่ 4-5 ประเด็น ประเด็นที่1นะครับท่านประธานธุรกิจนี้เป็นธุรกิจจริงๆแล้วเป็นธุรกิจที่ช่วยเพิ่มประชากรนกอีแอ่นหรือว่าเป็นการขยายพันธุ์ซึ่ง นกซึ่งเป็นถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ผู้ที่ประกอบธุรกิจบ้านนกนั้นจะทราบกันดีครับว่าปัจจัยสำคัญที่ต้องคำนึงถึงในการสร้างบ้านนกนั้นก็คือการดูแลความปลอดภัยจากศัตรูนกซึ่งจะเป็นนะครับปัจจัยสำคัญที่ช่วยทำให้นกสามารถขยายพันธุ์ได้ ดีกว่าอยู่กันเองตามธรรมชาติ ส่วนในประเด็นที่2ครับท่านประธานธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเกษตรทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยคนส่วนใหญ่นะครับจะเข้าใจผิดว่า บ้านนกเนี่ยสามารถทำได้เฉพาะทางภาคใต้แต่ในวันนี้ครับธุรกิจบ้านนกเนี่ยสามารถแพร่ขยายสามารถทำได้ทั่วทุกภาคทั่วประเทศโดยข้อมูลนะครับอย่างไม่เป็นทางการปัจจุบันนี้ทราบว่าผู้ประกอบการบ้านนกเนี่ยทั่วประเทศมีกว่าไม่ต่ำกว่าหมื่นหลัง 3ครับท่านประธานธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนสูงแม้ว่าจะมีการ ลงทุนที่สูงก็ตามนะครับหากมีความรู้ความเข้าใจนะครับพี่น้องเกษตรกรจะสามารถสร้างรายได้จากธุรกิจนี้เป็นกอบเป็นกำครับ โดยราคาขายตามลานประมูลนะครับในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณกิโลกรัมละ 20,000 บาท แม้ว่าปัจจุบันนะครับจะมีผลกระทบจากรังนกเพื่อนบ้านเข้ามาตีตลาดทำให้ราคาตกไปบ้างนะครับอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อกิโลกรัม และหากมีกฎหมายรองรับนะครับแล้วก็มีการสร้างมาตรฐานในการควบคุมคุณภาพของสินค้า สามารถส่งออกไปขายที่จีนได้โดยตรงเนี่ยราคานะครับจะขยับไปอีกประมาณ 2-3 เท่าซึ่งจะเป็นผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร และในประเด็นที่4ครับท่านประธาน ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจหรือว่าสร้าง GDP ให้กับประเทศไทย ปัจจุบันนะครับแม้ยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการแต่ก็ทราบกันดีครับจากสมาคมผู้ประกอบการรังนกมีการคาดการณ์ว่า ธุรกิจนี้มีมูลค่ากว่า 10,000 ล้านบาทต่อปี ยิ่งถ้าหากมีกฎหมายรองรับ มีการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ รัฐสามารถนะครับจัดเก็บภาษีธุรกิจรังนก ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้ภาครัฐ แล้วก็นำเงินในส่วนนี้ไปพัฒนาประเทศในส่วนอื่นต่อไป แต่ในทางกลับกันครับท่านประธานครับ ในช่วงตลอด 40-50 ปีที่ผ่านมาที่ธุรกิจบ้านนกเป็นที่แพร่หลาย ไปทั่วประเทศ มีการสร้างบ้านนกในชุมชน ทั้งที่เป็นอาคารเก่า และก็เป็นอาคารใหม่ที่สร้างขึ้นมา แต่เนื่องจากไม่มีกฎหมายควบคุมครับทำให้เกิดผลกระทบกับคนในชุมชนและก็สิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็น มลภาวะทางกลิ่นจากมูลนกหรือว่าขี้นก มลภาวะทางเสียงจากการเปิดเสียงเรียกนก แล้วก็มีสิ่งเดือดร้อนรำคาญจากไรนก ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนในละแวกใกล้เคียง ก่อให้เกิดความขัดแย้งและก็เกิดข้อร้องเรียนระหว่างธุรกิจนะครับผู้ประกอบการแล้วก็ ประชาชนที่อยู่โดยรอบ ส่วนตัวนะครับผมมองว่าปัญหานี้มีเครื่องมือเพียงอย่างเดียวที่จะสามารถจัดการให้ธุรกิจนี้อยู่คู่กับชุมชนได้ นั่นก็คือการออกกฎหมายและก็ระเบียบกฎเกณฑ์ในการควบคุมธุรกิจให้มันชัดเจน ณ วันนี้ครับท่านประธานทราบว่ากระบวนการออกกฎหมายและก็ระเบียบเนี่ยมีความคืบหน้าไปกว่า 80-90% แล้ว มีการผลักดันนะครับให้เกิดกฎหมายแม่ก็คือพรบ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ซึ่งเป็น ที่น่าชื่นชมครับเกิดจากการผลักดันของผู้ประกอบการ สมาคมรังนกแอ่น แล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง แต่วันนี้ยังติดอยู่ที่การจัดทำระเบียบและกฎเกณฑ์ครับท่านประธานครับ มีหน่วยงาน 3 หน่วยงานหลักที่ร่วมกันรับผิดชอบในการออกระเบียบนั่นก็คือ 1 กรมอุทยาน ซึ่งเป็นผู้ต้องออกระเบียบในการออกใบอนุญาตให้ผู้ประกอบการธุรกิจรังนก 2 ก็คือกรมโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งจะต้องเข้ามานะครับออกกฎในการควบคุมลักษณะอาคารบ้านนกแล้วก็จัดโซนนิ่ง 3 ก็คือกรมอนามัยครับเพราะต้องมีการควบคุมธุรกิจที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่ในช่วง หลังจากประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้มาตั้งแต่ปี 62 ครับ 4-5 ปีที่ผ่านมา การออกระเบียบตัวนี้ยังไม่สามารถบรรลุได้นะครับเข้าใจว่าต่างกรมก็ต่างรอคอยให้อีกกรมหนึ่งเป็นผู้เริ่มต้นก่อนแต่โดยความเห็นส่วนตัวครับท่านประธานเรื่องนี้ ผมมองว่าก้าวแรกก้าวสำคัญต้องเริ่มที่กรมอุทยานเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายของกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยวันนี้นะครับทราบว่าเรื่อง รายละเอียดของร่างระเบียบนั้น มีการนำเสนอขึ้นพิจารณาให้คณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพิจารณาแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้รับการพิจารณา ตามกระบวนการทางกฎหมายครับท่านประธานครับระเบียบนี้ มีกำหนดที่จะต้องเสร็จสมบูรณ์ ภายในวันที่ 27 พฤศจิกายนก็คืออีกไม่ถึง1เดือนครับท่านประธานครับจึงขอเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานคณะกรรมการชุดนี้ช่วยกำกับติดตามแล้วก็เร่งรัดให้กับกรรมาธิการกับกรรมการนะครับช่วยเร่งพิจารณาให้ทันตามกรอบระยะเวลาและก็ขอสนับสนุน ญัตตินี้ครับให้สภาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาและติดตามกระบวนการออกกฎหมายระเบียบและหลักเกณฑ์เพื่อรองรับธุรกิจรังนก ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้ประกอบการเองนะครับในส่วนของการดำเนินการธุรกิจเพื่อให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และเมื่อถูกกฎหมายแล้วนะครับ ผู้ประกอบการเองจะสามารถหาแหล่งทุนจากสถาบันการเงินในรูปของสินเชื่อซึ่งธุรกิจจะเป็นที่เป็นการรองรับจากภาครัฐ แล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าสามารถส่งออกไปขายยังต่างประเทศได้โดยตรงและในส่วนของภาครัฐนะครับก็จะได้รับประโยชน์จากมูลค่าเศรษฐกิจที่ มีค่ามากขึ้นแล้วก็สามารถจัดเก็บภาษีเป็นรายได้เข้าสู่ภาครัฐและที่สำคัญที่สุดครับประการสุดท้ายครับท่านประธาน ก็คือ เมื่อมีกฎหมายออกมาแล้วมีระเบียบออกมาแล้วจะสามารถจัดระเบียบเพื่อให้ธุรกิจรังนกสามารถอยู่คู่กับชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมของพี่น้องประชาชนต่อไปครับกราบสวัสดีครับ